อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มาดูน้องด้านะครับกรีด โดยมีดทรงรูปขวานนะครับ เดี๋ยวจะ ดูนะครับ รอยกรีดเสมอนะครับ เสมอดีมากนะครับ มือใหม่นะครับ นี่นะครับ มือใหม่ กรีดได้ชิดเนื้อเยื่อเจริญดีมากนะครับ เดี๋ยวไป ต้นต่อไปนะครับ เพื่อความมั่นใจของ fc นะครับ มือใหม่ที่สนใจนะครับ มีดกรีดยางรุ่นนี้นะครับ น้องด้ามือใหม่นะครับ ยังกรีดได้นะครับ บาดเนื้อเยื่อนิดนึงนะครับ แต่ไม่ถึงกับ เข้าเกณฑ์นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าที่อยู่ในระดับ สายตานะครับ น้องด้าจะกรีดเป็นยังไงบ้างนะครับ คือข้อเสียนิดนึงนะครับ บาดเนื้อเยื่อนะครับ เพราะว่ามีดมันใหญ่นะครับ แต่ว่าการจิกหน้ายางก็ได้ดีนะครับ ได้ดีขึ้น นะครับ เดี๋ยวจะให้เลื่อนเลื่อนเหล็กก่อนนะครับ อันนี้เราจะทำการ สอนแนะนำนะครับ ดูเลย หักเส้นนะครับ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน ที่ยางมันติดมันจะตอกไม่เข้านะครับ โอเคนะครับ อ่านะครับต้นนี้นะครับอ่าเอียงมีดนิดนึง อ่าต้องจับมีดใกล้ๆนะครับอย่า จับห่างนะครับ ถ้าจับมีดใกล้ๆนะครับมันจะไม่บาดนะครับไม่บาดเนื้อเยื่อเลยนะครับ จะชิดเนื้อเยื่อเจริญพอดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูต้นถัดไปนะครับ เอาเลยครับ นี่นะครับ ถ้า กรีดแล้ว จับสั้นๆนะครับ จับใกล้ๆคอมีด ก็จะกรีดง่ายนะครับ เพราะว่ามีดมันใหญ่นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะกรีดได้นะครับ อ่านะครับ ก็กรีด ซอยได้ดีกว่า มีด ตราลูกจอกนะครับเล่มที่น้องได้กรีดอีกนะครับ ตอนนี้หน้าสูงนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกรีดนะครับ มันจะกรีดง่ายนะครับ เดี๋ยวให้น้องด้านะครับตัวนี้ แดดมันส่องนะครับมันก็ ภาพอาจจะ ดูไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับ กรีดได้ดีขึ้นมากเลยนะครับ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว หน้าหน้าสูงอย่างนี้ยังกรีดไม่ได้นะครับ เพราะว่า น้องยังไม่ถนัดนะครับ ต้อง ค่อยๆฝึกไปนะครับต้องให้หน้าระดับสายตานะครับ จึงจะ ฝึกได้ ก็ไม่ไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเบียดนะครับไม่จำเป็นต้องใช้พุงมีดเบียดหน้ายาง เพราะว่ามีดทรงขวาน มันจะกินเสมอนะครับ ต้นนี้หน้าเปิดใหม่นะครับ ยางอ่อนถ้าเป็นยางอ่อนนะครับจะกรีดได้ดีมากเลยนะครับ หน้ายางจะเรียบนะครับต้นนี้ยางหน้าแรกด้วยนะครับ จะให้น้องด้ากรีดนะครับ ให้น้องดาฝึก มีด ชิดเนื้อเยื่อเจริญดีนะครับ น้องด้าต้องเปลี่ยนมีดแล้วนะครับต้องเปลี่ยนมาใช้ มีดตรา OK ทรงขวานนะครับ จะโอเคมากเลยนะครับ มาดูต้น เปลือกหนานะครับเปลือกหนา ต้นใหญ่นะครับ เนี่ยซอยเปลือกซ้อนเริ่มซอยเปลือกซ้อนได้แล้วนะครับ แต่มาช่วงท้ายยกนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับค่อยแก้ไขไป แต่น้ำยางนะครับดูนะครับ นี่ฝีมือดีขึ้นเยอะ ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมต้องกรีดต้นนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้น้องด้า กรีดต้นประจำของเขานะครับ มันกรีดยากด้วยนะครับยางในช่วงที่ใบกำลังอ่อนเนื้อเยื่อเจริญมันจะบางนะครับ เมื่อเนื้อเยื่อเจริญบางแล้วทีนี้มันจะบาดง่าย ที่ยางก็จะเหนียวหนืดด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวให้น้องด้ากรีดต้นประจำของเขานะครับ ก็ โอเคเลยนะครับ ดูต้นประจำของเขานะครับ ย้อนแสงนะครับ ความตั้งใจนะครับ ตั้งใจมากเลย นี่ใครอยากเห็นน้องด้ายิ้มนะครับนี่วันนี้น้องด้ายิ้มให้ให้ดูแล้วนะครับ มาต้นนี้มาต้นนี้ เดี๋ยวให้พี่สาวเขาลองกรีดให้ดูด้วยนะครับ วันนี้จะเอาเลยนะครับ ว่าใคร จะมีการพัฒนาฝีมือมากกว่ากันนะครับ ต้นนี้กรีดยากนะครับ เดี๋ยวผมต้องกรีดเองนะครับ ตอนนี้พี่สาวเขากำลังฝึกซ้อมกรีดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ทำคลิปให้ชมนะครับ ให้กรีด แข่งกันทั้งสองคนเลยนะครับ วันนี้พี่สาวเขายังกรีดไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลานะครับ ทุกท่านไว้กับต้นนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าหน้าสั้นน้องด้าจะกรีดได้ดีกว่าหน้ายาวนะครับ เพราะว่าไม่ต้องขยับตัวมากนะครับ ก็ นะครับ bye bye FC หน่อยนะครับ วันนี้นะครับ